สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับหนึ่งนะครับผมที่ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับผมและด้านข้างของผมก็คือ MG5 Pro X นะครับราคาปัจจุบันจะอยู่ที่ 669,900 บาทนะครับผมตัวนี้มีดียังไงทำไมคนถึงชอบ แล้วก็สอบถามกับทางหนึ่งเข้ามาเยอะมากเลยนะครับเริ่มต้นนะครับดูกันที่ไฟหน้าก่อนเลยไฟหน้าตัวนี้มันจะเป็น LED นะครับมี 2 ชั้นนะครับในส่วนของด้านบนจะเป็น Daytime Running Light แล้วก็พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟส่องสว่างในส่วนของตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ที่เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ MG ซึ่งเป็นตัวสีดำอยู่ทางด้านบนนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ MG5 รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วนะครับ มากับยาง 215 50 17 ถ้าสังเกตดีๆตัวนี้จะเป็นล้อสีดำนะครับตัดกับคาลิปเปอร์สีแดงนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้เหมือนกัน ในส่วนของด้านข้างทางหนึ่งก็จะได้มีการทำเรื่องของสติกเกอร์ บริเวณด้านข้างด้วยนะครับจะเป็นสติกเกอร์ลายหมากรุกนะครับสำหรับถ้าลูกค้าชอบก็สามารถ confirm ตามนี้ได้เลยหรือว่าถ้าไม่ชอบสามารถเอาออกได้นะครับผม สำหรับตัวชุดแต่งจะเป็นตัวชุดแต่งซันโต้นะครับ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายของ MG5 ก็จะเป็นตามที่เห็นนะครับจะมีสปอยเลอร์ตัวสีดำซึ่งเป็นสปอยเลอร์แบบเตี้ยนะครับมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาโลโก้สีดำเหมือนทางด้านหน้า ถัดลงมาก็จะเป็นกันชนที่มีเซ็นเซอร์พร้อมกับ diffuser ด้านล่างมาพร้อมกับปลายท่อไอเสียคู่ซึ่งดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง MG นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันได้เลยนะครับผม เรามาดูด้านในกันนะครับ สำหรับรุ่น MG5 Pro X แผงด้านข้างจะเป็นวัสดุหนังสีดำนะครับ บุนุ่มพร้อมกับลายคาดสีแดง ลองดูภายในก็จะเป็นเบาะหนังนุ่มนั่งสบายแสดงความเป็นสปอร์ต มาพร้อมกับช่องแอร์โดยคอนโซลกลางมาพร้อมกับ USB Type A ด้วย เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ สำหรับแผงประตูด้านข้างก็เหมือนทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มและมีการคาดลายสีแดงเพื่อความเป็นสปอร์ต พวงมาลัย จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง ด้ายแดงเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วเป็นหน้าจอสี ให้ความเป็นสปอร์ตและก็ความชัดเจนในส่วนของจอกลางจะเป็นจอกลางขนาด 10 นิ้ว Infotainment ปุ่มกดด้านล่างจะเป็นปุ่มกดแบบเปียโน รองรับ Wireless Charger เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT แบบ 8 สปีด เบาะนั่งเป็นเบาะนั่งสไตล์สปอร์ต ปรับด้วยระบบไฟฟ้า และทั้งหมดนี้คุณจะได้ใน MG5 รุ่น Pro X สำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้ เริ่มต้นด้วยใช้เงินออกรถเพียง 19,900 บาท หรือจะเลือกผ่อนเพียงเดือนละ 7,610 บาทสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ